สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ ตอนนี้ขบวนรถไฟที่ผมนั่งอยู่วิ่งถอยหลังนะครับ ถามว่าทำไมวิ่งถอยหลัง เพราะว่ากำลังถูกเลื่อนจากที่จอดรออยู่ในชานชาลาที่1ของชุมทางหาดใหญ่ เลื่อนออกไปด้านหลังนะครับ เพื่อเอาไปต่อกับอีกขบวนรถจักรหนึ่งนะครับ แล้วค่อยเคลื่อนไปสู่ชานชาลาที่3เตรียมออกจากสถานีนะฮะใครที่ไม่เคยชินกับการนั่งรถไฟ ก็จะบรรยากาศนี้ก็ตื่นตาตื่นใจเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดใครไม่เคย แต่ว่าผมค่อนข้างชินนะฮะ บางคนก็งง เอ๊ะ ทำไมรถมันวิ่งถอยหลังนะฮะ อันนี้คือเขาถอยมาให้พ้นช่วงที่สับหลีกนะครับ ทำไมมันต้องถอยมายาว เพราะขบวนรถไฟมันยาว มันมีหลายโบกี้ มันไม่เหมือนรถยนต์ที่ถอยมาแป๊บเดียว หรือรถพ่วง รถบรรทุกที่มันมีพ่วงเดียวนะฮะตรงนี้จะเป็นบ้านพักพนักงานเจ้าหน้าที่รถไฟครับ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ก่อสร้างหรืออะไรต่ออะไรทั้งหลายที่เขาอยู่กับโปรเจกต์ซ่อมทางนะฮะ ก็เดี๋ยวรถจะสับหลีกเข้าไปอีกรางหนึ่งครับตอนนี้ดูที่รางให้ดีนะครับ เห็นว่ามันเบี่ยงมาทางซ้ายนะครับ ไอ้รางเดิมเมื่อกี้ที่ด้านนู้นคือที่เราถอยออกมานะครับ นี่ครับ เราเบี่ยงเข้าไปอีกทางหนึ่งนะครับ คนที่ควบคุมการสับรางเนี่ย ที่สับจะเป็นเหล็กไขว้กันอยู่เนี่ย จะอยู่ที่ตรงสถานี ก็จะมีคันโยกควบคุม นายสถานีหรือผู้ช่วยเนี่ยเขาจะสับรางตรงนู้นครับครับ ชุมทางใหญ่ๆ อย่างหาดใหญ่เนี่ย จะมีสะพานลอยตรงนี้ด้วยครับ ไว้ข้ามทางรถไฟ จะเห็นมีรถม่วงๆเนี่ยไปจอดอยู่ที่ ด้านนู้นแทนนะครับเขาจอดรอ ขบวนรถที่ขึ้นมาจากใต้ พวกนี้จะเป็นตู้คือบางทีตู้เนี่ยไม่ได้วิ่งมาจากสุไหงโกลกหรือมาจากบัตเตอร์เวิร์ธตลอดนะฮะแต่ว่า เขาจะมีตู้บางคันที่อยู่ที่หาดใหญ่เป็นจองตั๋วหาดใหญ่นะ หลายตู้ก็จะจอดรออยู่พอขบวนมาค่อยเอานี้ต่อของผมก็เหมือนกัน เขารอรถที่มาจากโกลกตอนนี้รถมาถึงแล้วแล้วเดี๋ยวรถก็กำลังจะออก จากสถานีหาดใหญ่ก็จะเห็นเมืองบ้านเมืองนะครับแล้วก็ พื้นที่หาดใหญ่ในหลายมุมมองที่บางคนไม่เคยเห็นนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันครับ
รถไฟกำลังออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ครับ เดิมตรงนี้เป็นสถานีคึกคักมากแล้วก็มี อุโมงค์ลอดระหว่างชานชาลาต่างๆด้วย นี่เป็นรถสุไหงโกลกครับสุไหงโกลกกรุงเทพ ก็เสียเวลาประมาณ น่าจะ2 ชั่วโมงแล้วครับตอนนี้ผม ครับชุมทางหาดใหญ่ เมื่อก่อนเป็นชุมทางที่ใหญ่มากแล้วก็ยิ่งใหญ่มากเป็นชุมทาง ระหว่าง สองเส้นทางนะครับแล้วก็เชื่อมยาวไปถึงสิงคโปร์ ทำให้เมืองหาดใหญ่เนี่ยขึ้นมาเป็นเมือง ใหญ่ทางภาคใต้แทนที่สงขลานะครับ แต่ตอนนี้การโดยสารด้วยทางรถไฟเนี่ยลดบทบาทลง ทำให้เมืองหาดใหญ่ด้านในนะครับถนนสาย1สาย2สาย3เนี่ยที่เคยต้องพึ่ง การเดินทางด้วยรถไฟเนี่ยก็ ลดบทบาทลงด้วยกัน นี่เป็นสะพานหลักนะครับที่เชื่อม หาดใหญ่ข้างด้านซ้ายผมจะเป็นหาดใหญ่ในทางนู้นจะเป็นตลาดกิมหยงนะครับโน่นนะครับตลาดกิมหยง ผมอยู่บนรถชั้น3นะครับ รถชั้น3เป็นรถไฟฟรี นี่อาจจะเป็นตัวเมืองหาดใหญ่ในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ก็คือด้านที่ติดกับทางรถไฟ นะครับ เป็นเพิงเป็นตลาด นี้เป็นตลาดรถไฟนะครับเพราะอยู่ในพื้นที่รถไฟ แล้วก็เป็นสลัมนะครับ ของเป็นตู้ท้ายขบวนพอดี ไม่มีที่ครับ เปล่าครับ ถ่ายรูปนะครับ หาดใหญ่อยู่เบื้องหลังนะ